สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ระวังเขื่อนแตก ต่างดาวบุก หมอปลายพระกระซิบผ่าดวงเมืองครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านยมเตือนภัยพิบัติหนัก ระวังเขื่อนแตก หมอปลายพรายกระซิบผ่าดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเผยว่า หลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องของสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะ แต่ไม่เสียชีวิตเท่ากับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ใช่สุมาตรา มันเปลี่ยนที่ เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่คนน้อย อาจจะมีการเตือนภัย มันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นน่ะต้องเตือน ที่ไหนที่มีภูเขาไฟ ทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงาม แถบอินโดบาหลี อาจจะเที่ยวได้แค่กลางปี หลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้ และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง คำว่าแดนปลาดิบ และตรงที่เป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อน และน้ำเย็น ตรงนั้นน่ะจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่ หรือรอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกล ส่วนที่ไทยนั้นอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุ และไม่ได้ซ่อมบำรุง ท่านยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือ มีต้นไม้เยอะ น้ำเยอะ ฝนตกหนัก และเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยว และอีกหนึ่งจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาวนั้นจะมามากขึ้น และมีข่าวออกมาชัดเจนพิสูจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษามาได้นั้นมีกี่สายพันธุ์ และจะมีอีกกี่สายพันธุ์กี่รูปแบบ หลายสายพันธุ์ปีนี้จะรู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง ครั้งนี้เขามาเตือนเรื่องของภัยพิบัติ ดินปะทุไฟปะทุ เราจะเห็นพวกเขามากขึ้นในช่วงเดือนเมษายนเพราะอากาศร้อน พื้นที่แห้งที่กว้างที่โล่ง เพราะมันจอดง่าย ลงง่าย สำรวจง่าย และไม่มีใครเห็น สินแสเข่ง อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผ่าดวงเมือง วิกฤตประเทศไทยหลังเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชี้ ความวุ่นวายยังไม่จบ ดวงชะตาบ้านเมือง ตกเหตุอยู่ในเคราะห์ และเป็นลางบอกเหตุว่า บ้านเมืองอยู่ในช่วงกลียุค เป็นบันไดแห่งความหายนะล่มสลาย แม้จะเป็นประเทศไทยที่รักยิ่งของเรา เพิ่งผ่านพ้นการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาไม่นานนี้เอง ล่าสุดทางด้านของอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง หรือสินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ออกมาผ่าดวงเมืองวิกฤตหลังเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยใจความระบุว่า ประเทศไทยสถานการณ์หลังปิดหีบเลือกตั้ง แต่ความวุ่นวายยังไม่จบ เพราะเดือนเลือกตั้งคือเดือนพฤษภาคม เป็นเดือนแห่งศัตรูที่ตกดวงชะตากรรมขัดแย้งศัตรู อีกทั้งเจอดาวมฤตยู และตกทูตมรณะ เหมือนกินยาพิษให้ประเทศวุ่นวาย ซึ่งตามคติพราหมณ์ ธรรมะของมนุษย์ถูกทำลาย ถูกปกคลุมด้วยความอาฆาตพยาบาทของอสุรกาย และวิญญาณแห่งความชั่วร้าย เหมือนเป็นทูตมรณะ ถึงเดือนสิงหาคม เดือนแห่งความตาย ความหายนะ แตกแยก รุนแรง ให้ร้าย ทำลายดวงเมืองจากบุคคลที่เป็นอมนุษย์ ผู้มีอวิชชา ทำลายให้เกิดความแตกแยก ดวงชะตาบ้านเมือง ตกเหตุอยู่ในเคราะห์ และเป็นลางบอกเหตุว่า บ้านเมืองอยู่ในช่วงกลียุค เป็นบันไดแห่งความหายนะล่มสลาย ก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิง แตกแยกพลัดพรากจากความโลภหลง ชิงชังจากการกระทำของมนุษย์ ที่ถูกวิญญาณร้ายอสุรกายเข้าสิง ครอบงำ หลายคนรอดหลายคนไม่รอดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่รู้ความดีความชั่ว ลุ่มหลงในสิ่งที่ตนนั้นทำ สวนทางส่งผลถึงบ้านเมืองที่มีแนวโน้มสู่วันสิ้นโลก ทั้งกรียุคความปั่นป่วนของบ้านเมือง จากภัยพิบัติสึนามิแผ่นดินไหว เพลิงไหม้ ทำลายก่อให้เกิดการปะทะรุนแรงขัดแย้งแตกแยก ตายจากเกิดขึ้นและเชื่อว่าประเทศไทยยังคงอยู่ได้ แต่ประชาชนคนไทยอยู่ยากเพราะความแตกแยก ความคืบหน้าคำทำนายจากอาจารย์พินโย บ้านเมืองไม่สงบ จับตารัฐประหาร ธุรกิจผิดกฎหมายล้นเมือง ซึ่งเป็นคำทำนายเกี่ยวกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์พินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ เผยคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาไว้อย่างน่าสนใจว่า อิทธิพลจากพระราหู ซึ่งเปรียบเสมือนจอมอสูร โคจรอยู่ตรงราศีเมษ ทับลัคนาเมืองทับอาทิตย์ เป็นตนุเศษของดวงเมือง ราหูเป็นบาปพระเคราะห์ เรียกว่าเป็นดาวที่ให้โทษมากกว่าให้คุณ พระราหูจะอยู่ราศีเมษจวบจน สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และย้ายเข้าสู่ราศีมีน และอยู่ไปอีกหนึ่งปีครึ่ง ตามตำราเผยว่าพระราหูอยู่ราศีเมษมักจะเกิดเรื่องร้าย ฉะนั้น คนไทยจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างเข้มข้น พระราหูนั้นเป็นดาวโมหะจริต ส่งผลต่อเรื่องของอบายมุข ธุรกิจสีเทา นายทุนใหญ่ กลุ่มอิทธิพล ยังคงครอบคลุมบ้านเมืองอยู่ นอกจากนี้ราศีเมษธาตุไฟ ยกพระราศีธาตุน้ำ ต้องระวังทั้งไฟทั้งน้ำ พยากรณ์ได้ว่าจะมีภัยพิบัติครั้งใหญ่เกิดขึ้น เกณฑ์ชะตาบ้านเมืองสอบปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อิทธิพลพระราหูจร เกิดอุปราคาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเกิดอุปราคาขึ้น สี่ ครั้ง ความคืบหน้า หมอปลายพระกระซิบเตือนทักษิณชินวัตร ย้อนคำทำนายหมอปลายเตือนทักษิณกลับไทย อันตรายติดคุกปี สองพันห้าร้อยห หกสิบหก ย้อนคำทำนายพูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์ก เมื่อ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายแพรกระซิบเตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังจากมีกระแสข่าวจะกลับไทย สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการเลื่อนเรื่อยมาโดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกบอกจะกลับบ้านไทยรัฐถามหมอปลายเสมอว่าดวงของอดีตท่านนายกจะเป็นอย่างไรหากกลับมาจริงๆและเป็นไปได้กลับมาดีหรือไม่ดีอย่างไร ย้อนคำทำนายอีกครั้งท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับเพราะฉะนั้นน่ะจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหนคุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะท่านยมบอกว่าเขาพยายามมากๆถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อนแล้วถึงจะประกาศแต่ทุกครั้ง เตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองจะดีกว่าจะไม่ปลอดภัยยอมเสียสัจจะเถอะบอกจะกลับมา ยี่สิบ ครั้งใช่ไหมคะมีครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เถอะเพื่อชีวิตของตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่าถ้ารออีกสามปีจะกลับมาแบบพิเศษแต่ถ้ากลับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีโอกาสติดคุก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคมและกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเองสินแสเข่งผ่าดวงบิ๊กโจ๊กเจอศัตรูอิจฉาริษยาใส่ร้ายทำให้ไปไม่ถึงฝัน สินแสเข่งผ่าดวงบิ๊กโจ๊กสะดุดวิบากกรรมตกเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเจอศัตรูอิจฉาริษยาใส่ร้ายอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องหรือสินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทยได้ออกมาผ่าดวงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าดวงชะตาของบิ๊กโจ๊กถือว่ามีความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นบุคคลที่ชอบคิดอะไรล่วงหน้าทะเยอทะยานไม่นิ่งอยู่กับที่ส่วนความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ของตำรวจนั้น ถือว่ามีความสำเร็จมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงจังหวะและโอกาสสูงสุด ในดวงชะตาของบิ๊กโจ๊กตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเปลี่ยนแปลงการทำงานทุกอย่างเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดแต่ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตกดวงชะตาศัตรูถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ผลปะทะเกิดขึ้นก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งสร้างความไม่ไว้วางใจอิจฉาริษยานินทาว่าร้ายไม่ประสงค์ดียุแย่สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นนอกจากนี้สินแสเข่งยังบอกอีกว่าถ้าบิ๊กโจ๊กพยายามนิ่งๆเฉยๆพยายามปรับจูน อธิบายให้ฟังทุกอย่างก็จะมีความกระจ่างขึ้น จึงอยากให้ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ อย่าท้อแท้ พยายามตั้งใจให้ดี เพราะโอกาสและความหวังนั้นยังมีอยู่ ความคืบหน้าล่าสุด ไม่เกิน ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ที่กั้นน้ำจะแตก หมอปลายพรายกระซิบเตือน เดือนตุลาคมแรงสุดของปี จะมีเหตุให้ประชาชนเดือดร้อนหนัก เรียกได้ว่าเป็นหมอดูที่ขึ้นชื่อว่าแม่นเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย สำหรับหมอปลายพรายกระซิบ ที่ล่าสุดได้มาออกรายการ เผยคำทำนายในรายการแฉ หลังถามว่าเห็นว่าน้ำจะเยอะถึงเมื่อไหร่ หมอปลายตอบว่า จะถึงเดือนพฤศจิกายน แล้วจะดีขึ้นต้นปีหน้าก็แห้งแล้งอีก ช่วงนี้น้ำค่อนข้างรุนแรง ต้องระวังต้องเก็บของพอสมควร และมีเรื่องของเขื่อนที่อันตราย เขื่อนหรือที่เก็บน้ำที่มีปูนกั้นแถวแถวเกือบอีสาน ราหูย้ายครั้งใหญ่ในเดือนตุลาคมจะมีเอฟเฟกต์กับหลายอย่าง ถ้าไหว้ดีท่านเมตตา คนที่ชอบมูจะยิ่งมูได้มากกว่าเดิม ทุกราศีโดนหมด ยิ่งไหว้ยิ่งดี ยิ่งมูทางฮินดูน่ะจะดีมาก ประกอบกับสวดมนต์ โดยเฉพาะบทยอดพระกัน กับบทกรณียะเมตสูตร คนที่มูอยู่แล้วทุกอย่างจะขึ้นเหมือนยกผ่านขึ้นเหนือกว่าคนอื่น ท่านยมบอกว่าที่กั้นน้ำจะแตกประมาณไม่เกิน ยี่สิบ ตุลาคมนี้ จะมีรอยเลื่อน รอยแยกเกิดขึ้นต้องระวัง ที่เห็นเป็นเทือกเขาเก่า เป็นน้ำ และน้ำลดมาก่อน น่าจะทางอีสานฝั่งเหนือ จะมีรอยร้าวขยับหนักๆเลย เดือนพฤศจิกายน แต่ขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะการขยับตัวครั้งนี้จะกระทบระยะยาวปีที่สาม เอฟเฟกต์ตัวนั้นจะย้อนกลับมาทำลายน้ำทั้งแผ่นดิน การแตกแยกต่างๆ